เสียบเหยื่อไปเมื่อกี้นี่นะครับผมเนาะเหยื่อปูครับ กลับมาวันนี้กดขั้นมุดน้ำเลยครับผม
โอ้เอาละครับผม โอ้เอาละครับผมบักยัก เตะน้ำแตกจริงๆครับโอ้ย โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม วันนี้ครับผมพาทุกท่านออกมาหาปักเบ็ดที่เก่าครับผม ปักเบ็ดเหยื่อปูนะครับผมเนาะแล้วก็มี เหยื่อเขียดมานำจักหน่อยอยู่ครับผม เขียด บ่หลายดอกครับผมย่างเก็บอยู่เมื่อกี้เลยประมาณบ่ถึงสิบตัว เขียดก็หายากยากครับ แต่ว่า ผมก็สิใส่ปะกันไปกับเหยื่อปูเนาะเบ็ดก็แค่ยี่สิบหลังครับผม ไม้ก็เป็นไม้เดิมนะครับผมเนาะอืม เอฟ ซี ก็ กดสาเบิ่งเอาสะก่อนนะครับผมเด้ออย่าฝ่าเบื่อกันครับผมช่วงนี้ก็ ใส่น้ำห้วยน้ำหนองไปก่อนครับแต่ว่า เริ่มจะมีน้ำแล้วครับน้ำไร่น้ำนาเขาก็กำลังงามครับ อีกจักน้อยครับประมาณจัก เดือนกว่าๆนะครับผมเนาะ น้ำอยู่ไร่อยู่นาดีบัดนี้ปลาก็จะขึ้นครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปใส่น้ำไร่น้ำนาเบิ่งนะครับ หาจับเขียดเสียบเอาเนาะเพราะว่า ผมอยากใส่เหยื่อไส้เดือนอยู่แต่ว่า มันหาบ่ได้ครับเหยื่อไส้เดือนยามนี้มันแรงครับแถวนี้ ไปหาทางอื่นก็จักสิไปหาไสนะครับผม ทางนี้บ่มีครับผมไส้เดือนนี่แถวแม่น้ำซีนี่หายากอยู่ หาจับปูจับเขียดนี่แหละเนาะครับผมเนาะ หาได้ๆก็ใส่ไปก่อนครับผม อาเที่ยวเฮาหมาน มื้อนี้ผมสิว่าสิมา ใส่ห้วยหน้าเถียงนาที่เก่านี่ล่ะเพราะว่าผม คิดว่าปลาน่าจะกินเบ็ดอยู่มื้อนี้อากาศ ลมบ่มีครับผมนิ่งๆแล้วก็ น้ำก็เริ่มอยู่โตแล้วเนาะน้ำบ่ขึ้นบ่ลงแล้วครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับผมเนาะเข้าไปเสียบเบ็ดนำกันครับนี่ล่ะผมสิเสียบไปหน้าเถียงนานี่เลยไปครับผมไป เสียบเบ็ดนำกันครับ แรกก็ใส่ไว้นี่แหละครับผม ท่าตักน้ำเจ้าของนี่แหละ <laughs> ลอยไป หลังต่อไปครับ ไปเรียบร้อยครับผมไป เดี๋ยวจะมาลุ้นน้ำกันครับอาจจะได้ยามอยู่เหยื่อเขียด ผมไปหาเขียดมาเพิ่มก่อนเนาะ
เอฟ ซี เบื้องหลังนี่ครับผม เสียบเหยื่อไปเมื่อกี้นี่นะครับผมเนาะเหยื่อปูครับ กลับมาวันนี้กดขั้นมุดน้ำเลยครับผม เอาเดี๋ยวผมเอาให้ขึ้นให้เบื้องครับ โอ้เมื่อกี้ผมเห็นโตเด้อครับเด้อผมก็เลยเสียบเหยื่อไว้นี่เนาะ โตนี่บ่หลุดโล่เด้อครับผมเห็นตามที่เห็นโตเนาะ ขั้นจมน้ำไปเลย เดี๋ยวผมขอจกเหงียบก่อนครับผม โอ้ตัวนี้บรรลุโลแน่นอนครับ ที่เบิ่งครับผม โอ้โห ผมหิวแห้งแล้วครับผมนี่ โอ้ ใส่ปลาครับผมโอ้โห ต้องโล่ขึ้นนะครับตัวนี้เนาะ เมื่อกี้นี้ผมเห็น หลังนี้กับหลังถัดไปครับผมสองหลัง เสียบเหยื่อลงบ่ทันเดี๋ยวพ่อสิบนาทีครับ ย่างกลับขึ้นมา โอ้ โอ้ เอาเบาตาเลย เดี๋ยวครับผม โอ้โห ไม่ได้ถือ ช่างมาใส่ ใส่ถุงหน่อยๆก่อนเนาะ โอ้หมาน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  นี่นี่ให้ลูกหลาน กิน โอ้ผมสิกลับไปอีกครับผมครับเพื่อหมานปืนอีกนะ อีกหลังนึงด้านหน้าก็เห็นตัวอยู่ครับเมื่อกี้ ขาไปขามากก็เห็นอยู่ตัว ไปครับผม เสียบเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือหลังนึงนี่ มันอยากเข่าสนิมผมบ่คันได้ใส่เนาะ เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันอีกจักรอบนึงเด็กๆพุ่นละครับผมหาเหยื่อก่อน
สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อเช้านะครับผมเนาะ ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆแล้วครับผมแต่ว่า อากาศนี่โอ้ยังเหมือนกับตีสี่ตีห้าอยู่เลย อ่ายังมืดอยู่ครับผม แต่ก็แป๊บเดียวครับตะเว็นก็ขึ้นคราวเดียวอากาศเช้าๆที่หมอกแห้งๆครับผม มื้อนี้น้ำหมอกนี่เหมือนกับ ฝนตกเลยก็ว่าได้เนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวนั่งผิงไฟกินกาแฟจักคราวหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราจั่งไป ย่างเลาะเบิ่งเบ็ดนำกันเนาะครับผมเนาะ กระชังใส่ปลาก็ลืมครับผม เออก็ยังดีแหน่มีอั่น ถุงเนาะ ไปครับผม ยามเบ็ดกันครับผมไป เออใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ย หลานหาอยู่หากินเด้อบัดนี้ ลูกให้หลานมันมัน หาไปอยู่ไปกินเด้อ เออ <laughs> เจ็บปากแล้วล่ะวะติ มาถอนมาถอนแล้วติ มันเป็นขุ่นๆเนาะ ผมก็ว่าเอ้า น้ำก็เป็นขุ่นๆจั่งซั้นสิแม่นมีคนมาคือเจ้าว่านั่นล่ะ เออ อา ครับ นี่เขียดก็บ่มีหยังต้องเลยตัวละนั่นก็ได้ เขียดก็บ่มีหยังกิน เก็บแล้วย้าน เก็บออกอยู่ คร้านเว้านำคนวะ นะครับผมได้เวลาแล้วครับยามเบ็ดนำกันครับโอ้ หลังนี้ เหยื่อหายไปเลยครับผมสิเป็นปลาตีอยู่หรอก เหยื่อเขียดผม หายไปเลย หน้าผมเพิ่งหว่านปุ๋ยแล้วไหมครับเมื่อวานนี้ หว่านปุ๋ยไปแล้วเมื่อวานนี้รอบนึงเนาะ หลานมันมาเนี่ยเด้อเงี้ยเงี้ยเอ้ย หลานมาหาอยู่หากิน หลังนี้ จังได อู้ ห้อย หลุด เหยื่อหล่อน สองหลังแล้ว มันเห็นว่าน้อเช้านี้ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมน้ำหมอกแห้งๆเลย หลังนี้ครับ นี่ ทางนี้เขียดยืนเทะเลอเลยครับผม เขียดขายาวเทะเลอเลย เหยื่อเขียดนี่ครับกินบ่ดีปานใดนะครับผมเหยื่อเขียดก็ได้ หลังนี้ยังเตะน้ำแทบๆแทบๆอยู่ คืนที่ได้ตัวหนึ่งเป็นเหยื่อกระปูนะครับ เหยื่อปู แล้วลุ้นน้ำกันไปยาวๆก่อนนะครับผม กันไปยาวๆก่อน นี่เหยื่อเขียดหายเลย มันผมใส่ไว้สูงโพด คืนนี้ลงไปไต่ปลาอยู่ทางใต้นู่นครับผมโซนข้างล่างนู่นครับ ก็เขียด โอ้เอาละครับผม โอ้เอาละครับผมบักยัก เตะน้ำแตกจริงๆครับโอ้ย โอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับตั้งกล้องก่อน มาแล้วมาแล้ว ของผม โอ้ย ครับเข้าแล้ว โอ้ของ ของจำเลย โอ้ย เหนียวจัง โอ้ย มาแล้วครับผม ตัวนี้อาจจะบ่ถึงโลครับอาจจะประมาณแปดขีดได้อยู่ตัวนี้ ฮะ มันมาแล้วครับผมรอบเช้า เนี่ยมาแต่ไกลเห็นแต่ น้ำติ่งบึบๆผมว่าบ่แม่นปลา นี่ครับผมโอ้ อ้วนดีๆครับเก็บครับผม หลังนี้น่าจะเป็น เหยื่อเขียดบ่ จำบ่ผิดอาจจะแม่นอยู่ครับ โอ้ กินเข้าใต้เหงือกด้านบนครับผม แบบนี้บ่มีหลุดครับนี่ มีแต่ตายคาอย่างเดียวเลย ถุงห่างๆกับมันเด้อครับผมเด้อ <laughs> ไปครับผมลุ้นกันต่อครับ กันกลับเขามาเก็บเอาไว้นี่ก็ จากนี้ไปก็จะเป็นเหยื่อปู หานมันมันมัน ขึ้นเห็นอยู่นี่แหละครับขึ้นนี่ตัวใหญ่เลย ตอนผมมาไต่เขียดเนาะ ขึ้นมามุดน้ำบุบเลยโอ้ เป็นโลสองโลเร็วเบิ่ง โอ้ มันตื่มกันอีกนะเด้อใหญ่เอ้ย นิ่งอยู่ครับ นี่ จักตัวได้ไหมยังเติมกัน ใส่โล่นี่ ถุงแตกได้ไหมยัง อ่ะแต่ยังยามไปก่อนครับผม ผมจังค่อยสิเก็บเบ็ดกลับคืนเนาะ ผมว่าสิเอาเบ็ดไปเฮ็ดใหม่ครับ โอ้หลังนี้เหยื่อแขนแต่หล่นถึงมาถึงพี่ แขนขึ้นมาได้ผมก็จังใส่ลึกๆอยู่ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นแล้วครับผม โอ้งามนะครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้าเป็นแบบนี้แหละครับ โอ้ ขึ้นอยู่หลังนี่แหละครับตัวนึงขึ้น บ่กิน บ่กิน โอ้หลังนี้ห้อยกัดเหยื่อครับแต่ว่า บ่อยู่ ใกล้แล้วครับผมอีกสองหลังสุดท้ายครับผมเบ็ดผมจะหมดละ หลังนี้ก็เงียบ หมดแล้วครับผมฮอดประมาณนี้แหละครับผมเบ็ดผมก็ได้ โอ้ถือว่า โอเคอยู่นะครับผมเนาะเบิดแล้ว ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมยามมื้อเช้าก็ได้ ไข่อยู่สองตัวก็ยังดี กับมื้อคืนนำนะครับผมเนาะ เอาจังได๋ก็จังกลับไปเบิ่งผลงานกันอยู่ที่เถียงนาเฮาครับผมอ่าไปเบิ่งใส่ปลานำกันชัดๆครับผมปะครับผมก็ กลับขึ้นมาฮอดเถียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะ มาครับผมมาเบิ่งผลงานครับผมมาเบิ่งใส่ปลากันชัดๆเลย นี่นะครับผมเนาะ ใส่ปลาครับโอ้เบิ่งหัวยางใหญ่เลยครับ สองตัวครับอันนี้เป็นปลาที่ผมไปไต่มาเมื่อคืนครับนี่ ไต่มาตัวหนึ่งนี่แหละเอา ถือว่าหมานอยู่นะครับผมเนาะถือว่าหมานเลยโอ้โลกลัวครับตัวนี้นี่วันแปดขีดครับ กันซอยกดซับสไครต์ ซอยกดไลค์กดแชร์คือเก่านั่นแหละครับผม ผมจะมีกำลังใจหาคลิปมาลงให้ทุกท่านได้ชมต่อไปเรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ก็สิขออำลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมเนาะหาอยู่หากินกะ มื้อนี้กะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมได้กับข้าวกับน้ำแล้วไปครับผมพบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ